มันน่าจะมีดักปล้นนะ
วิ่งน้ำมัน
อาชีพโจรต้องมาแล้ว
ไอโก้
ใช่พี่มีดักปล้นด้วยเหรอ
มีไหมน่าจะมีดักปล้นอ่ะ อาชีพโจรอ่ะ
โอ้ถ้ามีก็เรียบร้อยอะ
เออ
เออไอวีโก้
ดักปนต้องมาเสียบทีมอะไร
เอออยู่แบบจอดขวางถนนเลยเดินลงมาเลยอะ เดินโดนไปชนนี่เดินปัจแจแดงเดินลงมาเลย
<laughs> ไปใจแดงก็มา
เออ
ผมรับงานละ
โอเครับแล้วครับ
รถรุ่นอะไร
ได้สแกนเนียมาเว้ย
รถตาเพชร
ไอวีโก้
เอาไอวิโก้ไอ้ของดีไอวิโก้ของดี
โอ้โหรถไฟฟ้า
ไอวิโก้ไฮเวย์มันมีแบบอะไรนะ Truck of the Year ด้วยนะ ได้รับรางวัลรถบรรทุกแห่งปีอะไรเงี้ย
คนขับกันเยอะอะไรตอน
โอ้
คนขับก่อน
ยชนเสา
มันเด้งไป
เออ ดีนะไอวิโก้ดี
มันเด้งมันเด้ง มันเด้ง
เด้งเหรอ
พุ่งจัดรถไฟฟ้าผมได้
ผมสัญญาณไม่ดี
อ๋อ
ผมว่าอยู่ทำไมอยู่ๆก็มันหายไป
นั่นไง รถไฟฟ้า 100%เขาบอก
นะ
ไปเลยครับนำ
รถไฟฟ้า 100%
รถไฟฟ้า
ไปเลย
โอ้เอาของคุณโคโค่ไปนี่ เลโนอีเทคมั้งอะไรอย่างเนี่ย
อืมใช่100%อ่ะ
เออก็จะเหมือนคันนั้นแหละ
นำไปนำไปนำไป
โอ้ออกตัวยกล้อ
เหมือนกับคันนั้นเลยเหมือนที่ขับเมื่อกี้เลย
ครับครับครับ
แรงดีนะ
นำไปเลยครับ
ไปเลยไหม
เล็บเลย
คุณโอมาเปล่า
มันไม่เป็นไร
ไปครับพี่ไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไป
เอาว่ะ
ครับ
ผมกำลังนั่งภาพอยู่พี่
ไปเลยคุณ อนุทิน
อุ้ย เกียร์เยอะโอ้ยคันนี้
เมื่อกี้เห็นคุณอนุทินตั้งตรงกีเป็น H lip อ่ะมันต่างกันยังไงวะนะ ไม่เคยตั้ง H lip มันต้องมีกระปุกป่ะเกียร์กระปุก
ครับมันต้องมีกระปุกเกียร์
อ๋ออ๋อนี่คือมีกระปุกเกียร์เลยเหรอ
ผม ครับมันมาด้วยกันทั้งคู่มันจะเหมือนหัวเกียร์
โอ้ไอโหดมาก มีกระปุกเกียร์ด้วย
มันก็ไม่แพงนะตอนนี้เหลือแค่3,000 บาทอะ
อ๋อ
ก็บุกเกียร์อย่างเดียวเหรอ
ตอนผมซื้ออะมันจะเป็นทั้งคู่จะเป็น4,800 4,900แต่ตอนนี้เหลือแค่3,000หรือไม่รู้นะ
พวงมาลัยบวกกระปุกเกียร์ใช่ไหม
มันมาด้วยเหมือนหัวเกียร์ มันมาด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่าถ้าอยากใช้ให้มันดีกว่านี้อีกก็ต้องซื้อหัวเกียร์มาใช้ก็ได้นะ เพราะว่ามันถอดได้มันถอดให้ใส่หัวเกียร์ได้
อืม สมจริง
โอ้โหตกเกียร์ยากชิบเป่งเลย รถไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
เออ
ทำไมมันวับวับอ่ะ
เออเด้งเด้งวะ
เออ ผมคิดว่าผมเป็นคนเดียวอะ
แต่รถไฟฟ้ามันน่าจะขับกับเกียร์ออโต้แหละผมว่านะ
ใช่
มันแปลกๆนะ <laughs> เกียร์ตบมันแปลกๆอ่ะ
อืม ปรับยากมาก
มันจะขึ้นยากนิดนึง ตอนปรับเกียร์ลง
พอเหมือนมันตบปุ๊บไอ้รอบมันตีสุดตลอดเลยอะ
ใช่อย่าให้รอบมันอยู่ตรงกลางถ้ารอบมันอยู่ตรงกลางรถมันช้า
ครับ
ให้รอบมันสุดไปเลย แปลกๆโอ้แรงแรงแรง
แต่บ้านเราก็ชอบแบรนด์สวีเดนไงเนี่ยทั้งวอลโว่ทั้งสแกนเนียนี่สวีเดนทั้งคู่เลย เหล็กแข็งอ่ะใช่ชอบแบรนด์พวกนี้
มันว่าเยอรมันใช่
เฮ้ยไม่ใช่
แต่ก็ชอบทนเนอะ
วอลโว่ของสวีเดน
อ่าโอเคแค่
มัน ยังไงนะคือเทคโนโลยีและความสะดวกสบายมันเยอะ
อ่า
คนก็เลยชอบ
อืมสะดวกสบาย
แต่เมื่อก่อนเหมือนเหล็กมันได้คุณภาพมากเลยนะ เหล็กของวอลโว่อะ ที่มันเคยมีสโลแกนตอนนู้นแหละแบบทุกชีวิตปลอดภัยในวอลโว่ไงเมื่อก่อนอ่ะ
ใช่
แบบเน้นแบบ ชนอะตอนที่เขาทดสอบอะแม่งชนอย่างเดียวอะเอา <laughs> ชนกำแพงชนมุมนู้นมุมนี้ไงมันชนอย่างเดียวเลย
อืม
ใช่
คือถ้าเปรียบเทียบกับพวกรถแบบโตโยต้าอีซูซุอะไรอย่างนั้นอะคือคนละเรื่องไงนะเกรดเหล็ก
อืม
คนละแบบเลยอะ
ใช่
โตโยต้าฮอนด้าเงี้ยอันนั้นแบบบางไง
รถเมื่อก่อนเหล็กมัน12 มิล เดี๋ยวนี้ลดเหลือ6
อืม
มิล
อืม
น้ำหนักด้วยไงเออ เอาความสะดวกสบายเออ
ลดอย่างเดียว
สมัยก่อนแม่งหนัก
แต่ ไม่คิดถึงเรื่องความปลอดภัย
อืม
มันก็ต้องแบบเอาไปให้ได้เยอะๆที่สุดเลยอะ เที่ยวหนึ่งไงใช่ป่ะไว้คุ้ม
แล้วไม่ดูเบนซ์หรอ ที่เป็นข่าว ที่โดน
เออ
รถกระบะ พ่อน้องออนิวชน เบนซ์ไม่เป็นไรเลยนะ
เออทำไมมันวับ
กระบะนี่ยุบไปถึง
เออ
วับอ่ะ
เครื่องอ่ะ
เออ
โอ้
คือ มันเหมือนกับแบบ มันเบนซ์คันนั้นน่ะ
เออมันวับวับ
มันโดนรถอีกคันปาดหน้าเอ้ย เฮ้ย
<laughs>
เสียแล้วชะลอเลยชะลอชะลอชะลอมีเรื่องละมีเรื่องละ
ปาดหน้าปาดหน้า ปาดหน้า
เอาแล้วเอาแล้ว
มีเรื่องแหละ
มันวับมันวับ
มีรถขวางเปล่า
ผมว่าเออมันอาจจะเกิดเรื่องได้ เอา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 ทำไมรถ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
หาย
เออว่ะมีรถ
เออ
อะไรวับๆเด้งๆวะ
เอออย่านะอย่านะ เสียวเลยอ่ะ
แหลกเหรอ
รถหายหมดเลย
มีเห็นมี trailer อันนึงอยู่ข้างหลังเนี่ย มีใครลืม trailer ไว้เปล่าเนี่ย
ผมก็เห็น
อ๋อคุณอนุทินแน่เลย เห็นตำแหน่งอยู่ตรงนั้นอะอยู่ตรง trailer
วางกับดักไว้
เออเรียบร้อย
เออ
โอ้
มีรถเด้งรถเด้ง
ย 100%
อุ้ย
รถยุบเลยคุณวิทย์เรียบร้อยทำไงอ่ะ
โดนอะไรวะ เออ กดซ่อมไหม
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวจะกดโลไอ้นี่
ต้องรีบกด โอ้ย100%เรียบร้อย
กดโลไหมล่ะหรือจะซ่อม ตรงไหนใกล้กว่า
ไม่ผมกดปัจจัยแดงแล้ว
เออ
ไม่ทันแล้ว100%เลยอ่ะ
โห
100%เลยเหรอพี่ทีเดียวเลยเหรอ
ใช่ทีเดียวเลย
รถมันวาร์ปมาใส่ใช่ไหม
ใช่ปุ้งทีเดียว
อ๋อ
ไม่ใช่จังรถวาบ อืม
จังหวะแม่งโคตรโบ๊ะบะ
รถไปนิดนึง
อืม
แต่แม่งแหลกพร้อมกันทุกคนเลยนะ อันนี้เป็นที่หัวห้องหมดอะ
นั่นเด็
<laughs>
ที่ผมก็ยังเห็นเลยขนาดเป็นหัวห้องยังเห็นรถวาร์ปอยู่เลยเนี่ย
โอ้
โอ้แต่วันนี้ไม่ได้กด stream นะมันยังดึงเน็ตอีกวะ ไม่รู้
<laughs>
สุดเกิน
ต้องให้คุณนุกสร้างละมั้งคุณนุกเน็ตแรง
เออ
เพิ่งซ่อมมา
เพิ่งซ่อมเน็ตมาเน็ตแรง นอนแล้วมั้ง
<laughs> อารมณ์ดีแล้ว
อารมณ์ดีหลับคาคอมแล้วมั้ง
อารมณ์ดีไปนอนเลย
เออหลับคาคอมได้แล้ว
อืม
เออ ไม่เล่นด้วยคือแบบซ่อมเสร็จปุ๊บนี่อารมณ์ดีไงไปนอนเลย
อืม
อืมจอดทำไมอะไรอะ จอดทำ
คุณนุกบ้านไฟไหม้นู่น เรียบร้อยไม่ตื่นแล้ว
เรียบร้อย
อืม
ไปซื้อเย็นๆบ้างเนี่ย
อ๋อมีด่านด้วยเหรอ
มีตมฮะตม
แล้วผมจะได้ตังค์ไหมเนี่ย
เออ
งานนี้
โอ้
รถคว่ำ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 
เอาเอา
อ๋อเพราะมันชน 100% เลยใช่ไหมเมื่อกี้
เอาเอาเอา
ใช่ผมโดนค่าซ่อมไป200,000นะ
เฮ้ย
โอ้
แต่ตังค์ไม่ลดนะ
อ๋อ
ผมว่าผมไม่ได้ตังค์แน่นอนรอบนี้
โอ้บริษัทจ่าย
บริษัทจ่าย 200,000
บริษัท
บริษัท
บริษัทบอก
เป็นคนตาย
บริษัทแม่งไม่เจ๊งเลยเหรอ
โอ้
บริษัทว่ามึงขี้กี่อะไรเนี่ย200,000หายไปไหน
โห โคตรโหดอะ
โคตรโหด
ส่งได้ 6,000ค่าซ่อม200,000เนี่ยนะ
บ้าแล้ว รถใหม่เอี่ยมเลยครับเปลี่ยนทุกชิ้น
โอ้โห
บ ริษัทบอกเทิร์นรถเลยดีกว่าอย่างเงี้ยไม่ต้องซ่อมแล้ว
ชิ้นเปลี่ยนยันหัวเก่งอ่ะ
เออ โหดมาก บริษัทบอกนี่แล้วทำทันบนไปแล้วอย่าลาออกนะตอนนี้ต้องใช้หนี้อย่างเดียว <laughs> อย่าลาออกแล้วกันตอนเนี้ย
อย่าหนีอย่าหายนะ
เออ
เออแต่พอมาขับคนเดียวไม่ขึ้นเลยเว้ยคุณเพชร ไอรถ
อ้าว
AI Warp ไม่มีเลยสักคัน
ต้องมีพลังบางอย่างอาจจะอยู่ใกล้ๆผมมีพลังบางอย่าง
โดนแล้วแหละ
skill ย้ายรถ
ซิ่งตามดี ซิ่งตามทีก็ไม่หนีตำรวจ คว่ำแน่นอน
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ผิวไปเลย อืมอืมอืม
คว่ำเลยเหรอ ใส่ต้องทำเหมือนคุณโคโค่แล้วล่ะ
ต้องกดซ้อมแล้ว
เป็นหนี้อีก200,000
กดซ่อม 100%ทั้งหมดเลย
เอา <laughs> เอาแล้วเจริญรอยตามแล้ว
โอ้โห
ตามมาแต่ละคันมาเลยตามมา
ตั้งหวังเจ๊งแล้วนี่ไม่ตั้งหวังรวยแล้ว
โอ้โห
ตั้งหวังเจ๊งอะ
ปังเลยปังปังปีนาศ
เอ้ยแล้วคุณอนุทินใช้รถตัวเองด้วยป่ะน่ะ
เหลือแค่สองดาวอะ
ใช่ป่ะคุณอนุทินใช้รถแล้วใช้รถส่วนตัวป่ะครับ
ไม่ใช่ครับรถบริษัท
อ๋อรถส่วนตัว
โอ้ โหเรียบร้อยนะรถส่วนตัวนี่ขายทิ้งอย่างเดียวอะตอนเนี้ย ซื้อมา200,000ขายได้แค่ประมาณ1,000อะ ไม่เหลือซาก
อีก2 ชั่วโมง แล้วผมจะได้ตังค์ไหมในรอบนี้
มันน่าจะมีประกันนะพี่นะน่าจะแบบทำประกันได้นะ
เออ
มีไหม
อืม
ไม่มีด้วยเลยรถส่วนตัวมันไม่มีด้วย
เออ
แต่ถ้ารถบริษัทนี่เราชนยังไงก็ได้มั้งมันจ่ายให้
แต่ถ้าเกิดรถส่วนตัวมันได้เงินเยอะกว่าใช่ไหมพี่
ใช่
ใช่ครับ
ผมกู้เลยได้ป่ะ
เฮ้ย
จัดไป
เหรอ
พูดเลยเหรอ
บินไปเลยไปเยอะ
มาถึงก็เป็นหนี้เลยเหรอ
ได้ตาม
<laughs>
ID ปุ๊บ สร้างตัวมาเป็นหนี้แล้ว
ออกไปดิ
ไม่มีหนี้ไม่มีแรงทำงานนะพี่
ทำพ่วงทำของมัน 100%เลย
กระชุ่มกระชวยอ่ะมินี่แล้วก็กระชุ่มกระชวย
ใช่มีหนี้แล้วมันรู้สึกขยันนะ
ตัวใหม่เล็งอะไรบ้างครับเล็ง ยี่ห้ออะไรไว้ยัง
มันบอกว่า skill อ๋อต้องมี skill ADR คลาส3
อ๋อเออใช่
ต้องขับรถเก็บไว้ก่อนใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวผมเลือกแบบงานแบบไม่มี skill เลย
ใช่ เริ่มมานี่ปลดล็อกแก้วก่อนหนึ่งอันแล้วก็ปลดล็อกเพชรหนึ่งอันแล้วก็ปลดล็อกเวลาสอง แล้วก็ไป ADR ให้เต็มหกอ่ะ
ต้องเวลอะไรนะพี่ที่พี่พูดมาเนี่ย
อันนี้น่าจะเท่าไหร่วะแปดหรือเจ็ดเนี่ย สี่ใช่ไหมสี่แล้วบวก เออผมน่าจะประมาณแปดแล้วมั้ง
ไปดูข่าวไหมวันนี้
ข่าวว่า
ที่ว่านักแสดงไทยบ้านรถคว่ำอะจ่ารอดอะ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
เห็นข่าวแล้วแต่ยังไม่ได้อ่านเลย ตกข้างทางใช่ไหม
เห็นว่ากระดูกขาหักสองท่อนเลยเหรอ
ซี่โครงหัก
อืม
เออซี่โครงหักใช่ปะเออ
กระดูกหักขาสองข้างหัก
เออโคตรโหด
ซี่โครงหัก แต่ว่าผ่าตัดเรียบร้อย พ้นขีดอันตรายแล้วก็
เออ
อืม ทำไมอะเขา
ก็รถคว่ำเลยอะ
หลับในเงี้ยเหรอ
ใช่น่าจะหลับในผมว่า
รถมันพลิกเลยอะเออ
มันพลิกตกลงสะพานเนี่ย
อืม
ไม่หลับในก็เมาพี่มีสองอย่าง
<laughs>
อืม
เห็นว่าเขา
เพราะว่าแก๊งนี้เขากินเยอะด้วย
เห็นว่ามุกเขากลับมาจากอะไรนะเล่นคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรเนี่ย
อ๋อกลับจากคอนเสิร์ต แก๊งนี้เขาดื่มกันหนักด้วย
ผมว่า น่าจะ ผมก็อ่านไม่ครบนะว่าคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรแต่ก็หนักอยู่เอาเรื่อง โอเคผมถึงแล้วแต่ละคนอยู่ไหนกันละ
อันนี้ใกล้ถึงเป้าหมาย
อยู่ข้างหลังคนนิด
ตอนนี้ศูนย์ไมล์แล้วใกล้ถึงหน้าบริษัท
บริษัทอยู่ขวามืออ๋อซ้ายมือ
12 ไมล์
ผมรับงานออกเลยแล้วกัน
อุ้ยเอาเลยอ่ะ
ดีอยากได้ตังค์
แล้วงานที่แล้วนี่คือกดยกเลิกไปแล้วเหรอ
ไม่มันก็ให้ตังค์นะ
อ่ะอ๋อเหรอไปซ่อมปุ๊บมันให้ตังค์เลยเหรอ
ใช่ ใช่มันให้ตังค์
เฮ้ย
โอ้ยโคตรโชคดีอะ
มีงี้ด้วย
อืมโคตรเจ๋ง
สินค้าก็พัง
มันไม่ให้ผม
รถเขาก็พังให้ตังค์อีกเออดี
ใช่
เออ
ตอนนี้มีเงินอยู่110,000แล้ว
แบบนี้ก็ได้ด้วย บริษัทเลยวะน่าไปสมัครบ้างวะ
<laughs>
<laughs>
มันจ้างเราทำรถเขาพังแล้วไง
คุณโอลอง
เขาเรียกว่าค่าทำขวัญพี่
รับงานดู
โอ้
การทำขวัญนะ
ค่าทำขวัญ
เออ
เฮียใจดีเองเอาไปเลย
เออ
แต่เองเล่นเฮียหนักนะ
<laughs> จัดได้เลยเนี่ยกำลังถอยแล้วจอดได้เลย
ผมรับงานรอละ
เข้าตรงไหนเนี่ย
อ้าวเนี่ยคุณนิทินมาว่ะ อ้าวทำไมไม่นั่นเหรอบริษัท ไม่ยอมจ่ายให้เหรอ
มันไม่ให้ตังค์มันไม่ให้ตังค์มันไม่จ่ายให้
<laughs> อะไรเนี่ย
เรียบร้อย
บริษัทนี้ไม่เห็นจ่ายให้เลย
ก็บอกว่าให้ตังค์
เออคนหนึ่งได้ตังค์คนหนึ่งไม่ได้ตังค์
ก็ต้อง เออ
โอเคไม่ได้สักบาทเลย
เออ
ค่า
ยังไง
<laughs>
ซ่อมรถ 290,000ค่า
วะเนี่ย
อะไรวะ
อีกคนหนึ่งชนยับเลยนะเออ
ซ่อมรถ 900,000 290,000
โอ้ต้องย้ายแล้วต้องย้ายบริษัทแล้วเนี่ย
ไม่ได้ ได้ตังค์เออ
ไม่ใช่ลูกรัก
ผมได้ตังค์
ไม่ให้ตังค์
หรือเปล่า
เออเด็กเต้
ไม่ให้